เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมวันนี้เราก็จะมาสอนผมวิธีการปั๊มยอดแชร์เพจเอยยอดแชร์ Facebook กันเนาะอ่ะขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมได้ง่ายๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นนะครับผมเราเข้ามาดู Google เนาะแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาผมว่า smm dollar dot com แบบผมเนาะอ่ะพิมพ์ค้นหาไปครับผม อ่ะแล้วก็พอเราพิมพ์ค้นหามาแล้วผมอ่าในเว็บก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะมีเราลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกแล้วผมใครที่ไม่มีสมาชิกกดสมัครกันได้เลยเนาะอ่าในส่วนเว็บเนาะ ก็พอกดสมัครมาผมในหน้าต่างในหน้าต่างการสมัครก็จะเป็นแบบนี้เนาะมีให้เราได้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านรหัสผ่านติ๊กตรงนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันแล้วกดสมัครเนาะเท่านี้ก็เป็นการสมัครไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่านดีเลยเนาะอ่ะหรือใครที่มีบัญชีแล้วผมจะลงชื่อใช้งานก็ให้กดตรงนี้ไปผมที่ลงชื่อใช้งานเนาะอ่ะกดไปครับผม อ่ะแค่นี้เองเนาะอ่ะแล้วก็หลังจากที่เราลงชื่อใช้งานไปผมหรือว่าสมัครสมาชิกมาเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เราได้ทำการกันแล้วก็มียอดเงินในส่วนตรงนี้เพื่อเราได้มาเลือกทำการกันเนาะอ่ะหรือใครที่ไม่มียอดเงินผมจะเติมเงินมาทำการเนาะก็มากดที่ตรงนี้ได้ผมที่การเติมเงินเนาะ อ่ะกดมาที่การเติมเงินผมหน้าต่างการเติมเงินก็เป็นแบบนี้เนาะอ่ะผมให้เราได้เลือกเติมเงินกันผมแบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็ยังมีช่องทางผมเดี๋ยวเราเติมเงินกันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยเนาะอ่ะช่องทางการเติมเงินนะผมอ่ะให้เราเลือกกันได้ผมมันจะมีทั้งหมดสี่ช่องทางแบบนี้เลยเนาะการเติมเงินนะผมมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet Cryptocurrency แล้วก็ Perfect Money นะผมแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็เราสะดวกช่องทางไหนก็เราเลือกกันได้ตามที่เราสะดวกกันได้เลยเนาะก็แบบนี้ครับผม อ่ะแล้วก็พอเราเลือกเติมเงินกันไปได้แล้วผมทีนี้เราก็กลับกันมาหน้าเดิมของเรากันเนาะ อ่ะก็กลับกันมาผม อ่ะแล้วก็พอเรากลับกันมาที่หน้าเดิมของเราผมทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วบริการที่เราต้องการจะทำผมกดไปที่หมวดหมู่เนาะ อ่ะกดไปที่หมวดหมู่แบบนี้แล้วผมหมวดหมู่ก็มีเราได้เลือกทำการกันแบบนี้เยอะแยะเลยเนาะอ่ะเราทำการเป็นการปั้มแชร์โพสต์เนาะก็กดอันนี้ไปผมอ่านี้เนาะอ่ะพอเลือกหมวดหมู่ได้ผมก็มีบริการให้เราเลือกกันต่อผมเราก็มาลองกดดูกันเนาะอ่ะก็มีอันนี้อยู่แล้วเราก็กดไปผมอ่านี้เนาะอ่ะแล้วก็หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่แล้วบริการไปเนาะทีนี้ก็เรากลับไปผมที่โพสต์ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะพอได้ลิงก์ของโพสต์เรามาแล้วผมทีนี้ก็เราลิงก์มาวาง อ่ะพอเราวางลิงก์ไปผมทีนี้ก็เรากรอกจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปเนาะก็กรอกไป อ่ะพอใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนไปได้แบบนี้ผมทีนี้ก็เรากดสั่งซื้อไป อ่ะผมกดที่คำว่าส่งเนาะ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อไปผมระบบก็จะมีการแจ้งบอกเราด้วยผมได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วผมขึ้นมาแบบนี้เนาะอ่ะแล้วหลังจากการสั่งซื้อไปของการสั่งซื้อเราจะเป็นออเดอร์ผมเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยเนาะที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเราเข้ามาดูกันได้ อ่ะเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อผมประวัติการสั่งซื้อก็มีการแจ้งบอกออเดอร์ของเราแบบนี้ผมแล้วก็มีการแจ้งบอกสถานะแจ้งบอกจำนวนของเราผมออเดอร์เราเนาะอ่ะอย่างออเดอร์ของเราเมื่อกี้ผมสถานะเราดำเนินการจำนวนที่สั่งไปคือหนึ่งร้อยผมแจ้งบอกแบบนี้เนาะอ่ะสถานะเราดำเนินการก็เรารอไปก่อนไม่ต้องใจร้อนนะผมแบบนี้เนาะอ่ะนี่ผม อ่ะและในระหว่างรอผมใครที่เกิดสนใจบริการส่วนอื่นทางเว็บว่าผมอยากจะดูรายละเอียดก่อนไปทำการกันเนาะใครที่สนใจผม ก็มาดูกันที่ตรงนี้ได้ผมที่บริการทั้งหมดของเว็บเนาะกดเข้ามาดูที่ตรงนี้ก็มีหมวดอื่นหมวดหมู่นะผมอื่นๆมากมายทางเว็บนะผมเราจะเข้ามากันได้ผมแล้วก็ยังมีรายละเอียดผมเราได้สามารถกดดูได้ผมในบริการนั้นๆเนาะอ่ะใครที่สนใจบริการไหนนะผมก็กดเข้ามาผมแล้วก็มาดูรายละเอียดกันได้เนาะก่อนไปทำการกันนะผมอ่านี้เนาะอ่ะหรือใครผมที่เกิดปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้อไปผมในส่วนของเว็บเนาะจะแจ้งปัญหาแอดมินผมก็จะมีในส่วนตรงนี้ผมไปกดเข้ามากันได้เนาะ อ่ะ กดเข้ามาที่คำว่าตั๋วผมการแจ้งปัญหาแอดมินก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้เนาะหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้นะผมแล้วเราสามารถมาพิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความอะไรตรงนี้ไปผมเพื่ออยากจะแนะนำเอ้ยเพื่ออยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมก็เข้ามาที่ตรงนี้เนาะแล้วก็มาพิมพ์ผมแล้วก็กดส่งตั๋วไปเนาะอ่าก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินแบบนี้เลยเนาะก็ตามนี้แล้วผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะอ่ะหรือก็ใครผมที่ไม่ได้เกิดปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออะไรไปเนาะแต่ว่าลองใช้งานไปแล้วราบรื่นดีอ่ะแล้วก็ชอบผมแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้มาลองใช้งานเว็บดูเนาะอ่ะก็สามารถเข้ามาที่ตรงนี้ได้ผมที่การแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะก็เข้ามาที่การแนะนำเพื่อนผมหน้าต่างการแนะนำเพื่อนจะเป็นแบบนี้เนาะอ่ะให้กับเราผมได้การได้แนะนำเพื่อนเนาะหน้าต่างเป็นแบบนี้ผมก็จะมีลิงก์อยู่ตรงที่ด้านนี้เราได้สามารถมากดคัดลอกผมเพื่อเอาลิงก์ไปส่งให้เพื่อนให้เขารู้จักกันได้เนาะอ่ะใครที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนผมก็เข้ามาที่ตรงนี้มาคัดลอกลิงก์ไปส่งให้กันได้เนาะแต่นอกจากนั้นผมเพื่อนของเราได้ทำการเข้ามาในลิงก์เราเนาะผมแล้วก็มาสมัครทางเว็บเนาะแล้วก็ทำการเติมเงินแล้วผมเราก็ยังผมได้ค่าผมคอมมิชชั่นผมตั้ง อ่าสามเปอร์เซ็นต์เลยเนาะหลังจากที่เพื่อนได้ทำการสมัครแล้วก็เติมเงินมาผมแบบนี้เลยเนาะอ่ะใครที่สนใจจะแนะนำเพื่อนหรือก็สร้างรายได้เสริมไปด้วยนิดนึงผมก็เข้ามาที่ตรงนี้ได้เนาะอ่ะแล้วก็ดูผมในส่วนต่างๆเว็บไปมากเลยเนาะทีนี้ก็ให้เราผมกลับไปที่โพสต์ของเรากันนะผม อ่ะ มาดูเนาะว่ายอดแชร์เป็นยังไงบ้างแล้วผมลองรีหน้าจอดูเนาะ ยอดก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนไปผมแล้วรอไปก่อนเนาะเดี๋ยวเว็บก็กำลังดำเนินการให้เราเนาะอ่ะแต่เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ตอนที่ยอดขึ้นเสร็จเลยแล้วกันเนาะ เอาแล้วผมเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ได้เพิ่มมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะผมใครที่สนใจจะทำตามผมก็เข้ามาทำตามกันได้ง่ายๆเลยเนาะอ่ะเพียงพิมพ์ค้นหาเว็บ เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม ผมแล้วก็เข้ามาทำเลือกหมวดหมู่และบริการไปเนาะแล้วกดสั่งซื้อนั่งรอสักครู่ผมไม่ต้องใจร้อนเนาะอ่ะหรือใครที่ขี้เกียจพิมพ์หาผมก็จะมีลิงก์ผมแปะไว้ให้เนาะให้เข้ามากันได้ผมกับเว็บ เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ เนาะอ่ะก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมสำหรับการปั๊มยอดแชร์ในวันนี้เนาะก็ฝากกันไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็ขอบคุณนะครับ